ก็หนึ่งครับใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ She-Hulk episode ที่ ห้า นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ มาคุยกันหลังดูซีรีส์ She-Hulk episode ที่ ห้า ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่อยๆมาเรียงๆ แต่ก็ยังคงความสนุกพร้อมกับปมของตัวละครที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็มีชื่อตอนที่มีชื่อว่าเขียวเฟี้ยว อัดแน่นด้วยความเปรี้ยวฟิตปัง ชื่อตอนอาจจะดูยาวนะครับ แต่ความยาวของตอนนี้เนี่ยยังสั้นเหมือนเดิมฮะ รวมเวลาทั้งหมดพร้อมทั้งเครดิตต่างๆด้วยเนี่ย ความยาวในตอนนี้ไม่ถึง สามสิบ นาทีด้วยซ้ำครับ แต่ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ดูกระชับฉับไวดี ดำเนินเรื่องเร็วดีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เรื่องราวจะพูดถึงคดีความระหว่าง Titania กับ Jennifer Walters ในฉายาที่มีปัญหากันก็คือคำว่า She-Hulk นั่นเองครับ ซึ่งนี่คือผลพวงจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ในตอนท้ายเนี่ยมีคนมาเคาะประตูอพาร์ตเมนต์ของเธอ แล้วก็บอกว่าเธอถูกฟ้องจากบริษัทของ Titania ที่เธอนั้นได้จดลิขสิทธิ์ชื่อของ She-Hulk เอาไปใช้ทางการค้านั่นเองครับ เรื่องราวของ Titania เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นความสามารถอะไรของเธอมากนักนะครับ นอกจากที่เธอนั้นจะเป็นคนที่โด่งดัง เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีอิทธิพล ตามที่ข่าวได้เคยนำเสนอเรื่องราวของเธอมาก่อนนั่นเองครับ แล้วก็เปิดเรื่องมาด้วยการเปลี่ยนโลโก้ของ She-Hulk ให้กลายเป็นโลโก้ She-Hulk by Titania นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นตัวละครเชดลูกพี่ลูกน้องของบรูซแบนเนอร์กับเจนนิเฟอร์ที่ใน อี พี ก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกว่าเขาได้เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
ข่าวดีเพราะผมได้เอ่อได้เลื่อนขั้นเรียบร้อยเป็นผู้จัดการที่ Best Buy
และเขาก็ได้เป็นหนึ่งในการตลาดที่มาขายผลิตภัณฑ์ของ She-Hulk by Titania นี้นั่นเอง ซึ่งเมื่อ Titania นำชื่อ She-Hulk มาใช้เป็นผลประโยชน์ทางการค้านะครับ ก็ทำให้หลายคนเกิดความสับสนครับว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นของเจนหรือไม่ แน่นอนครับเจนเนี่ยรู้สึกหวงแหนชื่อ She-Hulk มากๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้ชื่นชอบอะไรชื่อนี้เลย แต่เอาไปเอามาครับ เธอกลับมองว่าชื่อนี้มีความสำคัญต่อตัวเธอ และก็ไม่อยากให้ใครเอาชื่อนี้ไปใช้แทนเธอนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเห็นฉากฉากหนึ่งนะครับที่ Titania มีการจัดบูธงานโชว์ผลิตภัณฑ์ของเธอ รวมถึงมีการให้แฟนคลับเนี่ยมาร่วม meet and greet กับเธอที่งานนี้นะครับ แน่นอนครับเจนและก็นิกกี้ก็มาที่งานนี้ เพื่อมาบอกให้ Titania ยกเลิกการใช้ชื่อนี้ เอามาใช้ในการจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ
เธอเอาชื่อฉันไปใช้ เอาไปขายเครื่องสำอางห่วยๆ แถมมาฟ้องฉันอีก ทำใจได้แล้วเจนนิเฟอร์ เพราะชื่อ She-Hulk เป็นของฉัน
ซึ่งถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ต้องพึ่งศาลอีกแล้ว ดังนั้นเนี่ยเจนนิเฟอร์หรือเจนเนี่ยก็ต้องไปขอให้มอลลี่บุ๊กครับมาเป็นทนายความให้กับคดีเธอในคดีนี้ ถ้าเราพูดถึงมอลลี่บุ๊กเนี่ยดูแล้วเนี่ยเธอเป็นทนายที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เธอเฟี้ยวมากนะฮะ เธอ fierce มาก แล้วก็เธอแต่งตัวดีมาก และเธอก็บอกเจนอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าจะให้ฉันมาเป็นทนายให้เธอเนี่ยต้องแต่งตัวดีกว่านี้ครับ
แต่ถ้าจะเป็นลูกความฉันคุณต้องแต่งตัวให้ดูมาดมั่นไม่ใช่แบบนักบอลโดนจับเรื่องเมาแล้วขับและไม่มีทางสู้
ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยนิกกี้ก็มีความคิดที่จะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเจน ผนวกกับปักเองเนี่ยก็มาหานิกกี้เพื่อมาขอให้นิกกี้ช่วยในการที่จะไปซื้อรองเท้าผ้าใบรุ่น Iron Man สาม ซึ่งเขาจำกัดให้คนที่ซื้อเนี่ยซื้อได้เพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับ ก็เลยอยากให้นิกกี้ไปช่วยซื้ออีกคู่หนึ่ง
ช่วยไปเข้าคิวกับผมหน่อย
ตกลง
รอซื้อรองเท้าผ้าใบรุ่นใหม่ รุ่นไอออนแมนสามออกใหม่แต่เขาจำกัดให้ซื้อได้แค่คนละคู่เดียว
แน่นอนครับปักก็ทำความฝันนี้สำเร็จจากฉากเครดิตที่เป็นรูปวาดนะครับเราจะเห็นปักถือรองเท้าไอรอนแมนสามซึ่งรองเท้าเนี้ยก็มีการโฆษณาใน อี พี ก่อนๆมาแล้วตามสื่อทางโซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นใน อี พี ที่สองเองที่เจนเนี่ยเปิดเว็บไซต์หางานก็มีแบนเนอร์โลโก้รองเท้า Iron Man สามนี้อยู่นะครับรวมถึงหน้าเว็บสตรีมมิ่งวิดีโอเนี่ยที่มีการนำเสนอข่าวต่างๆใน อี พี ที่สามเราก็จะเห็นโลโก้ของสินค้านี้อยู่ด้วยเช่นกันครับก็ถือว่านี่เป็นความเชื่อมโยงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางทีมงานใส่ใจและก็เอามาผูกปมเป็นเรื่องราวใน อี พี ที่ห้านี้นั่นเองครับจากนั้นนะครับนิกกี้และก็ปักเนี่ยก็ได้มาที่ร้านชานมไข่มุกแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าคาเฟ่โบบ้าแล้วก็ที่ร้านแห่งนี้สังเกตดีๆนะครับเราก็จะเห็น คิว อาร์ Code ปรากฏอยู่ซึ่งถ้าสแกนไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับ comic She-Hulk ตอนที่สิบในปี สองพันสี่ ครับซึ่ง comic เล่มนี้ก็มีการพูดถึงตัวละคร Titania เป็นครั้งแรกนั่นเองแน่นอนครับเมื่อปักกับนิกกี้มาที่ร้านชานมไข่มุกแห่งนี้นะครับพนักงานก็เรียกให้เขาไปหลังร้านนิกกี้ก็อยากจะให้ดีไซเนอร์คนนี้ตัดชุดฮีโร่ให้กับเจนนะครับและดีไซเนอร์คนนี้ก็ชื่อว่า Luke Jacobson แสดงโดยกริฟฟินแมทธิวนะครับซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็ได้ตัดชุดให้กับฮีโร่คนอื่นๆมาแล้วมากมายครับและในตอนท้ายของเรื่องถึงแม้ว่า อี พี นี้จะไม่มี end credit นะครับแต่ความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก่อนจะจบเลยครับเราจะเห็นหมวกของ Daredevil ปรากฏอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าใน อี พี หน้าหรือ อี พี ที่หกเนี่ยเราจะได้พบกับการปรากฏตัวของแมตต์เมอร์ด็อกในฉายา Daredevil อย่างเป็นทางการตามที่เราเห็นเขาปรากฏในตัวอย่างออกมาแล้วนั่นเองครับกลับมาที่ห้องตัดสินคดีความกันบ้างครับในการไต่สวนคดีระหว่าง Titania และก็ Jennifer Walters นั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามอลลี่บุ๊กจะทำหน้าที่ทนายความให้กับเธออย่างดีมากๆครับซึ่งใน comic เองเนี่ยบุ๊กคือทนายความหญิงคนหนึ่งที่เก่งมากๆและก็ไม่เคยแพ้คดีไหนเลยนะครับ Titania มีการเหน็บ Jennifer Walters ในร่าง She-Hulk ว่าเชเรกด้วยครับ
ชุดสวยนะยายเชรค
ซึ่งแต่ละคนก็มีการอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของของคำว่า She-Hulk นี้นะครับเดิมทีเนี่ยอย่างที่เราทราบคือเจนไม่ค่อยชอบชื่อนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ต้องยอมรับในความเป็น She-Hulk และทุกคนก็รู้จักตัวตนของเธอในร่างของ She-Hulk นั่นเองครับการที่เธอชนะคดีมาได้นั้นเนี่ยเธอก็ได้ไปอาศัยหนุ่มๆที่มีการออกเดทใน อี พี ที่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น Derek ทอด Arthur และก็ Noah นะครับแน่นอนครับอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ในคลิป Easter Egg เนี่ยตัวละครทอดครับที่เป็นหนุ่มคนหนึ่งที่เธอเดทด้วยเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมาปรากฏแล้วก็มีคดีความอีกคดีหนึ่งที่ต้องตัดสินโดยมอลลี่เป็นทนายความให้กับคดีของทอดนะครับและอย่างที่เราวิเคราะห์กันคือทอดเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับวายร้ายในเรื่องนี้หลายคนเดาว่าน่าจะเป็นมิสเตอร์บลูหรือ The Leader นั่นเองและเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนจ้างแก๊ง The Wrecking Crew ครับมาจัดการกับ She-Hulk ใน อี พี ที่สามที่ผ่านมาเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมสนใจในหนุ่มๆของ She-Hulk ก็คือตัวละครที่ชื่อว่าทอดครับถ้าสังเกตจากใน อี พี ที่สี่เนี่ยเขาก็ถามเรื่องลักษณะของการเป็นฮีโร่แล้วก็รู้จักเรื่องราวของฮีโร่เป็นอย่างดีครับ
แล้วมันจริงไหมที่ว่าคุณ
ใช่ อยู่ยงคงกระพันแล้วพลังเคลื่อนที่เร็วล่ะมองฝ่าความมืด ผิวฟันแทงไม่เข้า
ใช่
รวมถึงคดีความที่เขาได้บุ๊กมาเป็นทนายความให้เนี่ยจะมีความสำคัญอะไรในอนาคตนะครับเราต้องติดตามใน อี พี ต่อๆไปแล้วล่ะครับสิ่งที่น่าสงสารเจนก็คือแต่ละคนเนี่ยก็มีความชอบที่แตกต่างกันบางคนชอบเจนในร่างที่เป็นเจนบางคนชอบเจนในร่างที่เป็นชีฮักแต่ดูเหมือนว่าหนุ่มๆก่อนหน้านั้นครับไม่ว่าจะเป็น Noah Derek หรือทอดเองเนี่ยไม่ค่อยปลื้มกับรูปลักษณ์ของชีฮักของเจนครับมีเพียงคนเดียวก็คือ Arthur ครับที่ชอบชีฮักในรูปแบบของชีฮักแต่ไม่ชอบ Jennifer Walters ในรูปแบบนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่สเปคของเขา
ถ้าชี-ฮัลค์เลือกจะเปลี่ยนมาพบคุณในร่างของ Jennifer Walters
ผมไม่ได้จะพูดให้เสียใจนะ แต่เธอคนนั้นไม่ใช่สเปคผม แต่ชี-ฮัลค์เธอเออ <laughs> เธอสุดยอด
สุดท้ายแล้วเจนก็ชนะคดีครับทำให้เจนสามารถใช้ชื่อชีฮักของเธอได้อย่างเป็นทางการและ Titania เองจะต้องถอดชื่อชีฮักออกจากผลิตภัณฑ์ของเธอทั้งหมดนะครับและนี่ก็คือความแค้นอีกครั้งหนึ่งที่ Titania มีให้ต่อ Jennifer Walters ต้องมาดูกันต่อไปแล้วละครับว่าความแค้นนี้ของเธอจะส่งผลอะไรในอนาคตต่อไปครับสุดท้ายแล้วนะครับมอลลี่บุ๊กกับ Jennifer Walters ก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่คุยกันเข้าขาและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับแรกๆเนี่ยดูเหมือนเธอจะหยิ่งๆเชิดๆแต่สุดท้ายแล้วมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้และก็ช่วยเหลือกันในอนาคตได้ครับซึ่งเราจะเห็นฉากที่เธอทั้งคู่เนี่ยมา drink กันที่บาร์ที่เจนต่างเลี้ยงขอบคุณทั้งสองคนก็คุยในเรื่องของการโดนผู้ชายข่มในเรื่องการทำงานครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นเจนไปลองชุดที่ Luke Jacobson ได้ออกแบบให้เธอนะครับเอาเป็นว่าชุดของเธอชุดใหม่จะเป็นอย่างไรใน อี พี ต่อไปรวมถึงการปรากฏตัวของ Daredevil ใน อี พี หน้าเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับสิ่งที่ผมชอบในซีรีส์เรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงหรือดนตรีประกอบครับซึ่งก็เปิดตัวมากับโฆษณาของ Titania เนี่ยก็เป็นเพลงที่ชื่อว่า Go Higher ศิลปินคือ Prop Pilot นั่นเองนะครับ
ความแกร่งคือความงาม ความงามคือความแกร่ง อะไรที่ทำให้เราสวย ชี-ฮัลค์
แล้วก็เพลงในฉากเครดิตรูปวาดครับกับเพลงที่ชื่อว่า Say My Name ของศิลปิน Todd Steel K นั่นเองเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับคือคุยกันหลังดูซีรีส์ She-Hulk episode ที่ ห้า ครับเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับเหลืออีก สี่ อี พี เท่านั้นซีรีส์เรื่องนี้ก็จะจบซีซั่นแรกก็จะถึงช่วงท้ายของซีรีส์ She-Hulk แล้วครับเดี๋ยวอาคาระจะทำคลิปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและก็ Easter egg ที่ผ่านมาเนี่ยใน อี พี ที่ สี่ ต้องขออภัยด้วยครับที่ทำมาล่าช้ามากๆเพราะเนื่องจากช่วงนี้อัครงานเยอะมากครับก็อย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอัครก็จะกลับมาทำคลิปอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคลียร์งานต่างๆสิ้นสุดแล้วนั่นเองเอาเป็นว่าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ She-Hulk episode ที่ ห้า นี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ